ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปช่วงสินค้าดี เอ็น บี ที ช่วยขายนะครับคุณบินนวัสกรเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปที่ครัวชวนชมนะฮะ เขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยคือถูกผลิตโดย กลุ่มผู้ต้องขังจากทัณฑสถานหญิงกลางในพื้นที่แล้วก็เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะฮะเขาบอกขึ้นชื่อมากๆเลยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามคุณบินไปชิมพร้อมกันครับ
ขอบคุณคุณเจตนะครับ วันนี้บินพาคุณผู้ชมมาที่ครัวชวนชมนะครับของทัณฑสถานหญิงกลางนะครับ ต้องบอกว่าการมารอบนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูเมนูอาหารที่เขาบอกว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไข่พะโล้นะครับกับผัดไทยกุ้งสด แต่ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ต้องมาคุยกับท่านผอ.ซึ่งยืนอยู่ข้างบินแล้วนะครับผอ.สรยาฤทธิ์อารามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.ครับ ทราบว่าที่นี่เปิดมานานแล้วนะ
ค่ะ
อยู่คู่กับถนนเส้นนี้มาอย่างยาวนานกี่ปีแล้วฮะร้านนี้นะครับครัวชวนชม
ใช่ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบเก้า แล้วค่ะ
ปีที่สามสิบเก้า
ค่ะเปิดมา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่การบริการของที่นี่ทราบว่าก็เป็นการบริการจากผู้ต้องขังด้วย นะฮะผู้ต้องขังเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับที่นี่
ค่ะค่ะ เป็นการฝึกนะคะ อย่างด้านในเราก็ทำอาหารที่ ผลิตจากข้างในมาบางส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ แล้วก็ผู้ต้องขังก็ออกมาข้างนอกก็มาฝึกอาชีพในเรื่องของการให้บริการ การ
อืม
บริการต่างๆค่ะ
ครับก็คือเขาก็จะได้ฝึกเรื่องของการบริการจะได้มีอาชีพมีทักษะติดตัวไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับทราบว่าที่นี่มีเมนูเด็ดอย่างที่ผมบอกไปก็คือมีไข่พะโล้
ค่ะ
กับมีผัดไทยกุ้งสดซึ่งพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมไข่พะโล้เนี่ยเด็ดยังไงครับที่นี่
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น signature ของทางร้านนะคะ
ครับ
ดูเป็นที่นิยมของผู้มารับประทานนะคะ เป็นระยะเวลายาวนานนะคะ
อืม ครับ
ไข่พะโล้เขาก็มีลักษณะของ ไข่จะ แข็งแข็งแบบกรอบ
ครับ แข็งกรอบเลยนะครับ
ค่ะกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็จะในลักษณะดำ
อืม ครับเห็นว่าใช้เวลานานเหรอครับ
เพราะว่าเขาใช่ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาต้มถึงหกชั่วโมงค่ะค่ะมันก็เลย
หกชั่วโมง กว่าจะได้ทานไข่พะโล้ของที่นี่เนอะ
ค่ะเขาจะได้มี แบบเข้า เนื้อเข้ารสชาติดีกลมกล่อมค่ะ
เข้าเนื้อ ครับกลมกล่อม
ค่ะ
ครับนี่คือไข่พะโล้มาปุ๊บต้องสั่งให้ได้เลยที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะห้ามพลาดค่ะ
อีกหนึ่งเมนูก็บอกว่าต้องทานผัดไทยด้วยมาที่นี่
อ๋อค่ะ
ผัดไทยที่นี่มีความเด่นยังไงครับท่านผอ.สรยา
ก็เป็นผัดไทยที่เรา ใช้เส้นจันทร์นะคะแล้วก็
ครับ
ทำใช้กุ้งสดนะคะแล้วใช้เส้นจันทร์
อือฮึ
แล้วก็รสชาติก็กลมกล่อม
ใช้เส้นจันทร์เลยก็เลยมีรสชาติที่กลมกล่อม
ค่ะค่ะ
นั้นใครผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่จะต้องสองเมนูนี้ก่อนเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
แต่นอกจากมีเมนูคาวแล้วเมนูหวานก็พลาดไม่ได้เลย
ค่ะมีมีขนม
มีอะไรบ้างครับที่จะ
ขนมไทยต่างๆนะคะเมนู
ครับ
บัวลอยของเราก็ขึ้นชื่อนะคะ อร่อยรสชาติกำลังอร่อย
อืม เออ
เดี๋ยวลองทานดูแล้วกันนะคะแล้วทีนี้ก็ยังมีเบเกอรี่นะคะคุกกี้ของเราก็อร่อยค่ะทำมานานมีการพัฒนาฝีมือของผู้ต้องขังเนี่ยค่ะพัฒนามายาวนาน
อ๋อ เบเกอรี่ด้วย ครับ อืม ครับ
ขนมเบเกอรี่ต่างๆก็อร่อยค่ะ
อืม พลาดไม่ได้เลย ทราบว่าที่นี่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ก่อ ก่อสร้างกันมา ทีนี้เดิมเนี่ยเป็นถือว่าเป็นจุดแรกเลยไหมครับ ในการให้บริการของ อ่า กรมราชทัณฑ์ในการเอาผู้ต้องขังมาบริการ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นแนวคิด
แนวคิด
ดั้งเดิมเลยค่ะแล้วว่าก็เริ่มต้นจากที่นี่ค่ะว่าได้เอาผู้ต้องขังซึ่งปกติจะมีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรอยู่ในคุก
อ๋อ อืม
ตอนนี้เป็นที่แรกที่เราเปิดสู่สังคมนะคะให้เป็นแนวคิดของท่านผู้บริหารในยุคตอนเริ่มต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ต่อเนื่องมายาวนาน
อืม
ได้เอาคนออกมาหรือเอาผลิตภัณฑ์ออกมาเผยแพร่นะคะแล้วก็ได้ให้เอาผู้ต้องขังเนี่ยออกมาได้
เผยแพร่ด้วย
ฝึกเตรียมความพร้อมในการ ใช้ชีวิตที่จะก่อนปล่อยด้วย
ครับ ครับ ซึ่งถ้าใครเดินทางมาทานอาหารที่นี่แล้วเนี่ย ผมแอบมองไปข้างๆ ข้างๆเนี่ยมีร้านด้วย เหมือนเป็นร้านขายสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นของทางชวนชมเหมือนกัน
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราทำอยู่
ครับ
จะได้ดูว่าภายในกำแพงนั้นเรามีกิจกรรม ทำอะไรกันบ้างนะคะก็มี
อืม
ผลิตภัณฑ์ งานฝีมือนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ทำด้วยมือแฮนด์เมดต่างๆเป็นของใช้ต่างๆ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นของใช้สำหรับสุภาพสตรีนะคะ
อา
ในบ้านสวยงามแล้วก็
ครับ สวยงาม
ใช้วิธีที่แบบเป็นมือทำนะคะ มันก็จะประณีตหน่อย
ครับ ประณีตขนาดนี้ราคาเป็นไงบ้างครับ?
โอ้ ราคาต้อง ต้องเป็นราคาที่เรา คุ้มค่ากับการที่เขาจะซื้อไปนะคะหมายความว่า
ครับ
เราอยากจะขายนะคะนโยบายก็คืออยากให้เขาซื้อ
อา
เราก็เลยอยากขายก็จะตั้งราคาไม่แพงค่ะสามารถจับต้องได้นะคะ
ครับ อืม ครับ สามารถจับต้องได้ด้วย
เพื่ออยากให้มาอุดหนุน แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ต้องขังนะคะ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนั้นก็จะมีบุญอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น
ครับ
เพราะเพราะซื้อไปก็ถือว่าเป็นการส่งเสริม
มี เป็นการทำบุญด้วย
ส่งเสริมให้กำลังใจกับผู้ต้องขังนะคะแล้วก็จะได้เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง
ครับ ทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ซื้อของฝากกลับไปก็ได้ ถ้าเกิดเมื่อย
อ๋อ
<laughs> เพราะเพราะเห็นอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
โอ้
อันนี้ก็เป็นบริการของทางกรมราชทัณฑ์โดยทัณฑสถานหญิงกลาง
ค่ะ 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 ใช่ใช่
ครับ
ในการฝึกอาชีพ อย่างหนึ่งก็เราจะมีฝึกอาชีพนวดแผนไทยให้นะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่เป็นความต้องการของของของสังคมนะคะในในยุคสมัยนี้นะคะ
ครับ ครับ
การฝึกเราก็มีฝึกจากวิทยากรจากวัดโพนะคะ แล้วก็มีออกใบประกาศให้ถูกต้องนะคะผู้ต้องขังก็สามารถเอาไปใช้ประกอบอาชีพได้นะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วทางร้านเราก็จะมีการ เรียกว่ามาทดสอบนะคะ การใช้ฝีมือทำให้เกิด ฝึกฝนให้เกิดประสบการณ์ในการนวดให้
ครับ
กว่าจะได้ออกก็เก่งนะคะแล้วก็
ก็ต้อง ต้อง
ราคาของเราก็ไม่แพงนะคะ
ต้องต้องผ่านหลักสูตรต้องผ่านหลักสูตรราคาไม่แพงด้วย
ค่ะค่ะ
ครับนะนั้นมากันได้เลยทีนี้มาถึงที่ร้านกันต่อผมสังเกตเห็นนะครับเดินเข้ามาเนี่ยคนเต็มร้านเลยส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนกลุ่มไหนครับที่มาทานกันเยอะขนาดนี้
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ สมัยตั้งแต่เริ่มเปิดร้านก็
เริ่มเปิดเลย
มีการสั่งสมชื่อเสียงมาตลอดลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะส่วนส่วนใหญ่ก็จะทานมาแล้วก็ยังนึกถึง เอ่อยังคงนิยมชมชอบอยู่ก็เลยมา รับประทานอยู่อย่างไม่ มาต่อเนื่อง
ครับ
อย่างในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีลูกหลาน
อืม
ครอบครัวจะพากันมา
ครับ
ค่ะก็มาส่วนใหญ่จะสูงอายุนะคะมาทานแล้วก็
<chuckles> ครับ
อาจจะยังชอบอะไรในความที่ว่ายังเป็นอาหารก็ยังเดิมๆอยู่นะคะก็เลยมาก็สะดวกแวะเข้ามา
อืม ครับ ใช่
ง่ายดาย
อยู่ติดกับถนนเลย
ใช่ค่ะติดถนนงามวงวานเข้ามาก็ง่ายสะดวกค่ะ
ครับ ครับที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็
ครับก็ถือว่าเนี่ยคนที่มาทานเยอะขนาดนี้แล้วยิ่งเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมก็การันตีได้ว่าแสดงว่าเขาชอบในรสชาติ
ค่ะ
นะครับที่อยู่คู่กับร้านนี้มามาอย่างยาวนาน
ค่ะ
ครับทีนี้ถ้าจะมาที่นี่อยู่ติดถนนงามวงศ์วานอย่างที่ท่านผอบอกเวลาเปิดปิดของร้านนะครับส่วนใหญ่เปิดวันไหนปิดวันไหนเวลาเท่าไหร่
อ๋อ ก็เปิดแปดโมงครึ่งนะคะถึง ถึงสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนะคะไม่มีวันหยุดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดค่ะ ค่ะ
อืมครับ
เรียนเชิญมาใช้บริการนะคะ
จำเป็นต้องจองโต๊ะมาก่อนไหมครับ คน
ก็ จองจองก็ได้ค่ะจองก็ดีเรามีห้องบริการสำหรับเลี้ยงจัดเลี้ยงที่
<chuckles> อ๋อ
อยู่มีเป็นห้องห้องอยู่นะคะแต่ว่าให้ให้บริการสำหรับกลุ่มด้วยนะคะถ้า
ครับ อ๋อ
จะจองห้องอย่างนั้นก็ต้องต้องจองหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าใครมาแบบเป็นกลุ่มนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่สามารถรองรับได้ประมาณกี่คนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้สักยี่สิบสามสิบ
อ่าได้ประมาณ
ห้าสิบคนค่ะ
ประมาณห้าห้าสิบคนโอ้
ค่ะ
ดังนั้นถ้าแบบใครมีเกิดมีการประชุมสัมมนานะครับหรือว่าอยากจะทานอาหารร่วมกันที่นี่
ได้ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็พร้อมที่ให้บริการห้าสิบคนเมนูอาหารก็หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีไม่ได้มีเฉพาะเอ่อไข่พะโล้
อ๋อไม่ค่ะมันก็มี
กับผัดไทยอย่างเดียวนะ
ไม่มีหลายอย่างค่ะก็
ครับเมนูคาวอื่นๆก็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 มี
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
เป็นส่วนมากจะเป็นอาหารไทยๆนะคะแต่เน้นอาหารไทย
อืม
แล้วก็รสชาติก็ เป็นที่นิยมค่ะ
ครับ
รสชาติ น่าจะคุ้นลิ้นมานานมั้งเนี่ย
<laughs> ก็เลยเห็นเลยนะครับว่ามีลูกค้าเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเยอะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ตอนต้นเนี่ยท่านผอบอกแล้วว่าที่นี่เนี่ยมีมีมีผู้ต้องขังมาให้เขาเหมือนกับว่ามาให้ให้บริการด้วยได้มาฝึกประสบการณ์ด้วยนะครับในการเลือกผู้ต้องขังมาฝึกประสบการณ์ที่เราเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงฮะ
ค่ะ อ๋อมีค่ะ ก็มีคุณสมบัติที่จะต้องได้ออกออกมานะคะก็จะต้องอาจจะใกล้ๆที่จะ
อ่า ครับ อืม
ที่จะพ้นโทษแล้วแล้วก็ได้รับการฝึกฝนมา
เออ ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้ว
ค่ะค่ะค่ะต้องมีเกณฑ์ที่จะออกได้ค่ะ
อ่า ครับ ดังนั้นก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลในในเรื่องนี้เลยเพราะเรามีการฝึกกันมาอย่างดีมีวินัยเนาะ
ก็ไม่ค่ะ ค่ะไม่ได้ ไม่ได้ทำผิดวินัยค่ะ ค่ะ
ได้นะครับโอ้วันนี้ก็ได้รายละเอียดนะครับ ดังนั้นใครผ่านไปผ่านมาที่ถนน
งามวงวาน
งามวงวานแห่งนี้นะครับ แวะกันเข้ามาที่ครัวชวนชม มาทานอาหารอร่อยๆนะครับ โดยเฉพาะไข่พะโล้กับผัดไทยกุ้งสดแล้วก็อาหารหวานก็มี จะมาซื้อสินค้าข้างๆ จะมานวดก็ที่นี่มีบริการเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผอ.สุริยาเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณคร
ยินัดีค่ะ
บ
แค่คุณกดโทรมา
ขอบคุณค่ะ
เอ็น บี ที มีคำตอบให้คุณ